ดีครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีนะฮะ สวัสดี สวัสดีนะครับ มาหรือยัง โอเค มาแล้ว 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 โอเค สวัสดี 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 โอ้ย ตกใจไหม ใช่ เปิดรายการแบบ Now you see me Now you don't Now you don't see me Now you see me อาชญากลปล้นโลกสามนะครับ ก็วันนี้เป็นรีวิวสดเนาะ เพิ่งกลับมาจากรอบสื่อที่พารากอนนะครับ โอ้ เดินทางแสนไกลนะครับ แต่ว่าก็ไปกับพระบรรดาเหมือนเดิมนะฮะ ก็อย่างน้อยสุดไปกับพระบรรดาก็ได้กินอาหารดีๆนะฮะ พอถ้าผมไปคนเดียวเนี่ย สิ่งที่ผมจะกินก็คือ ก็คืออะไรครับ แมคโดนัลล์ เพราะว่าถูกที่สุดนะครับ เจ็ดสิบกว่าบาท หกสิบกว่าบาท ไปกับแม่ก็กินดีอยู่ดีหน่อยนะครับ อ่ะ โอเค ผมโพสต์ Facebook ก่อน โอเค ก็รายการของเราพี่เกียรติพูดเยอะนะ มันดึก นะ สวัสดีคุณเพิ่มบอกว่าพี่ดีมแสดงมายากลโชว์หน่อยฮะ เป็นไงฮะ เมื่อกี้จัดไปแล้วหนึ่งที มายากลล่องหนนะครับ จัดไปแล้วหนึ่งแมตช์นะฮะ เอ่อ คุณอีโมบอกว่าไม่ชอบตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้วมาโยงมายากลจตุรงค์จตุราชา บ้าบออะไรของมันเลยเธอดูฉากต้นเรื่อง Shadow Age หนังเฉินหลงยังว้าวกว่าล้านเท่า ผมจำได้ว่าผมอะน่าจะน่าจะโอเคกับภาคหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าภาคสองเนี่ยแบบจำไม่ค่อยได้แล้วอะเออ คุณฟีเมนบอกบอลก็ไม่ดีหนังก็ยังจุดจุดจุดอืมบอลไม่ดีนี่ <laughs> เราก็โทษใครไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะ เพราะว่าทีมที่เราเชียร์มันก็ปรับสภาพผมตอนนี้ผมอยู่ในโหมดทำใจแล้วแหละ ผมว่าที่อย่างที่เราคุยกันแหละว่า ถ้าเป็น top four ก็ผมก็ happy เอออย่างอื่นก็ไว้ก่อน เออ คุณเคิร์ฟบอกมีเสกดินสอให้หายไหมครับ เอ่อไม่มีครับ มันอาจจะไม่ใช่มายากลแบบนั้นเนาะเอ่อคุณโฟบอกว่า เออสวัสดีคุณเมกด้วย ดูจบแล้วเบียวมายากลคาถาเสือไหมครับ อ่าไม่อ่ะผมพูดได้ว่าไม่ คุณทีวาวาระหาคุณทีบอกว่าเหมือนเดินสวนกับพี่ดีมตรงแมคโดนัลล์ เอ็ม เค เก่า แมคโดนัลล์ เอ็ม เค เก่า เชื่อมันคือตรงไหนวะแมคโดนัลล์ เอ็ม เค เก่า แถวไหนอ่ะ วันนี้ผมไปพารากอนมันมีแมคโดนัลล์ เอ็ม เค เก่าด้วยเหรอ ไม่ไม่น่ามีนะ หรือวันอื่น วันอื่นบอกกันได้นะแป๊บนึงเหมือนจะจาม โอเคโอเคเข้าเรื่องเลยอ่ะ เดี๋ยวขอกับ Shopee ก่อนนะหนึ่งทีแล้วเดี๋ยวเข้าเรื่องแล้วเพราะว่าขี้เกียจพูดหลายรอบนะครับก็ตีลังกาดูหนังยังเป็นเป็น partnership กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์วันนี้ยังคงแนะนำสินค้าตัวเดิมนะฮะนั่นก็คือแก้วจากภาพยนตร์ Predator Badlands นะครับภาพยนตร์ที่เราชอบที่สุดเรื่องหนึ่งของปีนะครับใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะฮะหรือว่าถ้าใครไม่ชอบแก้วก็อยากซื้อหมวกบีนี่แบบที่ผมใส่อยู่นะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ใน description ด้านล่างเข้าไปซื้อหากันได้นะครับการซื้อหาสินค้าของตีลังกาดูหนังเนี่ย ก็เป็นการช่วยเหลือตีลังกาดูหนังนะครับคุณได้สินค้าราคาถูกจากทาง Shopee ผมได้เขาเรียกอะไรได้ค่าคอมมิชชั่นจากทาง Shopee นะครับหรือเข้าไปซื้อสินค้าไม่ต้องซื้อไอ้หมวกซื้อแก้วก็ได้ซื้อสินค้าที่คุณอยากจะซื้อก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือตีลังกาดูหนังอยู่แล้วขอเพียงแค่เข้าลิงก์ที่เรา gen ก่อนนะครับถ้าใครอยากช่วยเหลือตีลังกาดูหนังขั้นสูงสุดก็ส่งลิงก์สินค้าที่ท่านจะซื้อมาให้เราเราจะลิงก์ส่งไปกลับให้ท่านแล้วท่านก็จะได้สินค้านั้นมาแบบที่คอมมิชชั่นผมได้สองเท่าคือได้ค่าคอมมิชชั่นจากทาง Shopee แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นจากทางเอ่อจากทางร้านค้าอีกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือตีลังกาดูหนังขั้นสูงสุดนะครับหรือว่าจะชอบ donate donate ก็มีสองทางนะครับทางของทิปมีเอ้ยทางของ คิว อาร์ Code แบบนี้หยิบโทรศัพท์ท่านขึ้นมานะครับจะ donate ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทไม่มีใครรู้นะครับแต่ถ้าอยาก donate แบบตูมตามหน่อยนะครับก็เข้าลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับเราเขียนว่าจ่ายทิปสำหรับสายอยากตะโกนนะครับเข้าไปถึงปุ๊บท่านไปกดว่าเอ้ยเนี่ยอยากที่จะ donate เข้าเท่าไหร่เขียนชื่อมาเลยเขียน donate มาแล้วก็พิมพ์ข้อความด้วยมันก็จะขึ้นเอ่ออยู่บนโพสต์ปักหมุดแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้อง login ใหม่วะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวจะกดให้ดูว่ามันมัน feel feel ไหน เออแป๊บหนึ่งมันให้ login ใหม่ มันจะขึ้นบนหน้าจอมันก็จะอ่านข้อความของท่านด้วยนะครับแล้วพอทำแบบนั้นปุ๊บอะชื่อของท่านก็จะขึ้นแบบที่คุณอเล็กขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถสนับสนุนตีลังกาดูหนังกันได้นะถ้าใครสะดวกทางไหนก็ลุยไปทางนั้นเลยนะครับ แล้วก็อีกเดี๋ยวผมกดให้ดูมันจะ feel นี้
ทดสอบระบบ alert
ทดสอบระบบ alert
มีการอ่านข้อความมีขึ้นจอชื่อแบบนี้แล้วก็ชื่อท่านจะขึ้นแบบนี้แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็สมัครสมาชิกตีลังกาดูหนังนะครับเรามีสามท่านตีลังกาเริ่มต้นตีลังกาชุบแป้งทอดตีลังกากระทะชุบแป้งทอดเริ่มต้นก็มีอีโมจิใช้ตีลังกาชุบแป้งทอดก็มีไลฟ์พิเศษทุกวันอาทิตย์แล้วก็ตีลังกาชุบแป้งทอดมีแข็งแข็งมีของแจกทุกๆเดือนนะครับใครถนัดทางไหนก็ไปทางนั้นหรือว่าถ้าใครเป็นสายฟรีสไตล์หน่อยก็กดไลค์ให้เราก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับอ่ะ โอเค นะขอขอกินน้ำก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเออ นะ มีคนบอกเจอผมชั้น จี ตรงกับข้าวกับปลาอ่ะอันนี้เป็นไปได้ เพราะวันนี้ผมก็กินข้าวแถวนั้นแหละเออ เอ่อคุณอาจารย์บอกว่าผมอยากฟังรีวิวซีรีส์เรื่อง Pluribus ครับพอมีเวลาไหมครับเพิ่งมาได้สองตอน Apple ที วี คงไม่ได้ดูครับพูดพูดอย่างตรงไปตรงมาเลย Apple ที วี ไม่ได้ดูเพราะว่า ไม่มีตังค์แล้วตอนนี้สตรีมมิ่งคือ Netflix Prime Video Disney Plus เอช บี โอ Max คือผมรู้สึกว่าถ้ามันเยอะกว่านี้ ถ้ามันมากกว่านี้ผมผมผมค่าใช้จ่ายต่อเดือนผมเยอะเกินไป ผมเพิ่งยกเลิก Monomax ไปแล้วเนี่ย ทีมไม่ลุ้นแชมป์กูเลิกกูเลิกกูยกเลิก Monomax เลย เพราะมันไม่มันเยอะๆมันไม่ไหวจริงพอรวมกันมันก็เป็นพันอยู่เด้อ เออรวมกันมันก็เป็นพันหลายพันอยู่เด้อก็เลยรู้สึกว่าเอออะไรก็ปล่อยวางไปได้แต่ว่าผมเชื่อว่าช่องอื่นมีครับแล้วก็อย่างที่บอกผมโฟกัสอยู่กับกับกับภาพยนตร์เป็นหลักเนาะมันก็เลยอาจจะจะไม่ได้โดยเฉพาะภาพยนตร์ฉายโรงอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้สตรีมมิ่งไม่ได้เป็นส่วนส่วนใหญ่ผมก็ดูว่าเป็นแบบความสนุกของผมเองอะเนาะเอออ่ะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นะ <coughs> ต้องเริ่มอย่างนี้กัน วันนี้นะครับผมไปดูรอบสื่อของ Now You See Me Now You Don't นะฮะหรืออาชญากลปล้นโลกสามนะครับ บอกกันไว้ก่อนนะผมไม่ได้เป็นแฟนของแฟรนไชส์นี้เลยครับความทรงจำเกี่ยวกับมันนะเบาบางมากๆแล้วก็ภาคสองเนี่ย จำได้แต่ sequence ปาไพ่อะ ที่แบบชอบขึ้นมาในติ๊กตง TikTok หรือต่างๆๆจำได้แค่นั้นเลยภาคหนึ่งยังพอมีแบบเออพอจำ storyline ของมันได้บ้างมันเป็น feel feel ประมาณนั้นแล้วก็ห่างไกลมากความรักความบันเทิงเกี่ยวกับมายากลสำหรับผมเนี่ย ก็ไม่มีก็คือพอรู้ว่าเป็นอะไรแต่แบบไม่มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะเล่นฉันอยากจะรู้ฉันอยากจะลองมีความสนใจพิเศษเกี่ยวกับมันไม่มีเลยครับเพราะฉะนั้น Now You See Me ภาคสามสำหรับผมก็เลยเป็นงานที่ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ห่างไกลจากตัวเองในระดับหนึ่งนะครับพอดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยผมพูดได้ว่า มันเป็นหนังมายากลจริงๆเลยอะ่ะเพราะว่าไอ้ส่วนที่เป็นมายากลอะ่ะส่วนที่เป็นทริคส่วนที่เป็นการแสดงส่วนที่เป็นแบบในแง่ของการกลกลต่างๆในเรื่องอ่ะ มันทำได้ดีมาก แต่นอกเหนือจากนั้นอ่ะ ไม่ไม่เอาอะไรเลยแบบเละเทะเปะปังทำล้อเยอะคือดูแล้วแบบอะไรมึงเนี่ย <laughs> คือแบบแต่จริงๆมันเหมือนเป็นนักมายากลที่ ขึ้นไปบนเวทีปุ๊บอะ แล้วเวลาที่พูดคุยเพื่อแบบว่าปูเข่ามายากลแซวคนดูแกล้งคนโน้นแกล้งคนนี้ไม่ได้เลยแต่พอที่มันแบบทำมือจุกกักปล่อยของงดังนี่มันดูสนุก เพราะฉะนั้นตอนดูหนังเรื่องนี้ก็มีความไบโพล่าขึ้นมานิดๆเหมือนกันเพราะมีส่วนที่ชอบมากและส่วนที่ไม่ชอบแบบชัดเจนเลย ส่วนที่ชอบมากก็อย่างที่บอกว่าเป็นส่วนของมายากล เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามายากลมันมีความเป็นมายากลจริงๆมีความเป็นทริคมีการเป็นหลอกลวงมีฉากต่อสู้ที่ ไม่ได้เป็นแบบมีความรู้สึกเหมือนเป็นเวทมนต์มากมายขนาดนั้นอ่ะมันมีการเฉลยว่าอ่ะเทคนิคนี้ยังไงอ่ะแล้วเฮ้ยหายไปตรงนี้แล้วมันไปโผล่ตรงไหนมันปรากฏตัวตรงนี้ได้ยังไงอะไรยังไงแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีขึ้น แล้วมันเหมือนเป็นหนังสามองค์ครับก็คือองค์แรกก็จะมี trick ใหญ่ trick หนึ่งองค์สองก็จะมี trick ใหญ่ trick หนึ่งองค์สามก็จะมี trick ใหญ่ trick หนึ่งแต่ละแต่ละองค์มันก็จะเหมือนมีมายากลใหญ่แล้วก็จะมีมายากลย่อยขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ ผมชอบที่สุดดันเป็นมายากลอันแรก เอออันแรกผมประทับใจมากเพราะว่า มันทำให้เราอยู่ในมุมมองของคนดู แล้วดูมายากลที่มันเล่น กลเม็ดเป็ดพายที่มันทำ แล้วมันเนียนเพราะเราจับไม่ได้ว่ามันทำได้ยังไงแล้วมันค่อยมาเฉลยที่หลังซึ่งตอนตอนดูแล้วก็แบบอะไรวะมัน อะยังไงวะมันทำแบบนี้ได้ยังไงวะแต่พอเฉลยปุ๊บเราโอ้ย แม้แต่เราก็ยังมองไม่เห็นว่า วิธีการที่มันกลเม็ดที่มันเอาชนะคือตรงนี้นะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่าโอ้อันนี้เจ๋งอันนี้ยอดเยี่ยมอันนี้หลอกเราได้สำเร็จ แล้วพอไปองค์ที่สองอ่ะมันก็ไม่ได้เล่นซ้ำ นึกออกปะพอมันทำมาแรกไปแล้วเป็นมุกแบบนี้เป็น sequence แบบนี้เป็น setting แบบนี้พอไปอันที่สองปุ๊บมันเปลี่ยนฉากหลังเปลี่ยนเรื่องราวเปลี่ยนสไตล์ของมายากล มันก็จะมีการสไตล์ที่แบบเป็นมายากล long take ตัวละครประมาณเจ็ดสิบหกล้านคนเล่นมายากล long take โชว์ของไปโชว์ของมาโชว์ของไปโชว์ของมาซึ่งก็เพลิดเพลินตาดีไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดอะไรรู้สึกโอ้ก็เจ๋งดีนะ แล้วก็มาถึงองค์สามซึ่งก็จะมีความคล้ายคลึงกับองค์แรกที่เป็นมายากลที่เหมือนกับว่าหลอกคนดูก่อนแล้วค่อยมาเฉลยที่หลังในตอนท้ายแต่ผมรู้สึกว่าอันที่สามอ่ะ ความน่าตื่นเต้นความเจ๋งอ่ะมันน้อยกว่าอันที่หนึ่งเพราะว่าเหมือนกับว่าพออันที่หนึ่งมันทำแล้วเรารู้อยู่แล้วมันจะต้องแบบมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นหรอก มันก็เลยกลายว่าเราพอเดามันได้และกลเม็ดเด็ดพายต่างๆผมว่าในองค์ที่สามเนี่ยมันลดน้อยลงมากเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของการไปดูหนังมายากล คุณต้องการแต่มายากลดีๆอย่างอื่นคุณไม่ได้สนใจเลยเหมือนดู Primitive War แล้วบอกว่ากูต้องการแค่ไดโนเสาร์ ซี จี เท่านั้นไดโนเสาร์ ซี จี เท่านั้นแค่มีไดโนเสาร์ปรากฏบนจอในเรื่องต่อให้องค์ประกอบอื่นห่วยแตกเลวทรามต่ำช้าขนาดไหน คุณรับได้ เฮ้ยผมว่า Now You See Me ก็ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ happy ได้ก็มีความสุขได้ถ้าหมุดหมายตรงนั้น ของคุณคือการดูหนังเรื่องนี้คือการได้ดูมายากล แต่ถ้า คุณรู้สึกว่า ผมอยากจะ enjoy สิ่งอื่นในเรื่องด้วยนะครับ มันจะพอเป็นไปได้ไหมสำหรับหนังเรื่องนี้นั้น ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้เลย คือ หนังเปิดมาด้วยตัวละครสามคนที่เป็นนักมายากลรุ่นใหม่ซึ่ง มันก็ดูสนุกสนุกเพลิดเพลินไปได้เพราะว่ามันก็มีกันสามคนตัวละครไม่ได้เยอะ แต่ยิ่งหนังดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มใส่ตัวละครเข้ามาเรื่อยๆครับปึ้ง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 จนถึงจุดที่ตัวละครมีเจ็ดคนและทั้งเจ็ดคนเป็นตัวละครหลัก ปัญหาของหนังเยอะมากเพราะว่าตัวละครนี้ ไม่ได้แยกกันไป ตัวละครนี้ไปไหนไปกันเจ็ดคน นึกออกไหม มันก็เลยไม่มีช่วงเวลาที่จะได้มีการพัฒนาตัวละครใดตัวละครหนึ่งไม่ได้มี moment ของตัวละครใดตัวละครหนึ่งเราไม่ได้อยู่กับใครเราอยู่พร้อมกันเจ็ดคนในเรื่องอ่ะ มันไม่ได้มีรู้สึกว่าเราชอบใครเป็นพิเศษเราติดตามใครเป็นพิเศษไม่มี moment ใดที่ตัวละครใดตัวละครหนึ่งจะเฉิดฉายขึ้นมา ขนาดเดินแยกไปยังต้องเดินแยกไปเป็นคู่เล่าเรื่องราวเป็นคู่มันมันเหมือนกับว่า moment ที่ทำให้ตัวละครเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันได้แสดงออกหรือจับจุดได้ว่าใครเป็นใครมีความโดดเด่นยังไงมันน้อยครับ มันก็กลายเป็นว่าตัวละครมันเหมือนเป็นแบบคล้ายๆสิ่งเดียวกันไปหมดอะปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง จะมีช่วงองค์สองเกือบเกือบครึ่งช่วงองค์สามแหละที่จะมีบางตัวละครที่โดดเด่นขึ้นมาด้วยความสัมพันธ์ของตัวละครเขาที่มาจากที่มาจากภาคก่อนหน้าแล้วมันแล้วมันกลับมาโดดเด่นอีกครั้งหนังให้เวลากับจุดนี้แต่คุณลองคิดดูนะตัวละครมีเจ็ดคนแต่มีตัวละครที่มี dynamic มีความสัมพันธ์มี story ที่โดดเด่นแค่สองตัวแล้วอีกห้าตัวทำไรอ่ะ อีกห้าตัวก็เป็นตัวละครที่ศาสตร์ dialogue ใส่กันอ่ะพูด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 อธิบายอธิบายอธิบายพูดพูดพูดอธิบายอธิบายอธิบายแซวกันอันนี้รุ่นเก่ารุ่นใหม่พูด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 คือหนังมันพูดเยอะมาก หนังมันเป็นหนังที่พูดกันเยอะมากๆแต่ว่า มันไม่ได้แบบมีความเจ๋งในบทพูดไม่ได้มีความเจ๋งในการแซวกันล้อกันอย่างฉลาดมันแค่พูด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 ใส่กันอ่ะหรือบางทีแบบผมเบื่อตอนนึงมากเลยที่มันแบบอธิบายอ่ะแล้วอธิบาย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  ซึ่งผมว่าคนทำหนังเองอ่ะแม่งก็อาจจะรู้อ่ะมันมีซีนหนึ่งที่มันที่มันตัวละครที่เป็นแบบในเรื่องบอกว่าเฮ้ยมึงยังจะพูดอีกเหรอพูดเยอะชิบหายมึงยังพูดไม่หยุดอีกเหรอแล้วตัวละครตัวละครนั้นก็ตอบว่าเอ้ยกูจะพูดไปเรื่อยกูต้องพูดอีกเยอะเลย คือมันปีแค่นั้นจริงๆเว้ยคือมันพูดแบบเยอะมากผมพูดจนผมเบื่อ แล้วเวลาจะแก้ปัญหาอะไรกันทีก็แบบว่าคุยกันห้าคนก็ต้องเถียงไปกล้องสายไปเถียงกันไปเถียงกันมาคือแบบดูเรารู้สึกว่ามันมัน มันต้องการ dialogue ที่ดีกว่านี้ มันต้องการ dialogue ที่ฉลาดกว่านี้ตัวละครที่มัน มีบุคลิกและความแสบสันทางตัวละครที่เยอะมากกว่านี้ซึ่งหนังเรื่องนี้ทำได้สองตัว ที่เหลือก็คือไม่ได้แล้วมันก็ดูแบบเบื่อคุยกันก็เบื่อไม่ได้มีความ ความเจ๋งอะไรแล้วก็เจสซี่ไอเซนเบิร์กอ่ะผมว่า เขาเหมาะกับบทบางอย่างเว้ย บางอย่างเขาทำได้เว้ยแต่ว่าอันเนี้ยผมว่ามันเป็นบทที่ผมยังรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเขาในการเป็นผู้นำในการเป็นตัวละครนำมันเป็นมันจะเนิร์ดก็ไม่ใช่จะเป็นผู้นำก็ไม่ใช่มันก้ำกึ่งไปซะทั้งหมดตัวละครอื่นที่ต้องกลายเป็นลูกน้องตัวละครนี้ก็เลยดูแบบดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือดูไม่ค่อยน่าที่จะเดาได้ว่าเออมันมันมันจะทางนี้จริงๆหรอคุณจะเชื่อคนแบบนี้จริงๆหรอเราเราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น คนเดียวที่ผมรู้สึกว่าพอที่จะแบบพยายามที่จะเล่นอะไรมีหน่อยก็คือโรสมุนโรสมุนโรสมุนไพป่ะวะ จำชื่อไปๆไม่ได้คุณเต้นเป็นตัวร้ายในเรื่องน่าจะเป็นโรสมุนไพนั่นแหละ คือเธอค่อนข้างที่จะต้องพูดติดสำเนียงต้องมีอะไรเล่นต้องมีแบบ คือเป็นตัวร้ายที่แบบไม่ได้ร้ายแบบร้ายแบบร้ายจ๋าเลยมันมีแง่มุมบางอย่างที่พอจะจับต้องได้บ้างของตัวละครเนี้ย มันก็เลยพอที่จะสนุกกับการแสดงของเธอได้พอดูได้ดูเธอเล่นบ้างแล้วก็เธอก็จะเป็นแบบไม่ได้อยู่กับไอ้แก๊งเจ็ดคนจะเป็นแบบเรื่องที่ตัดไปฝั่งผู้ร้ายเงี้ยมันก็พอเชฟให้เธอแบบพอโดดเด่นขึ้นมาได้บ้างอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งอะไรแต่มันก็มีอะไรให้ดูแล้วไม่หงุดหงิดเท่าตอนที่อยู่กับไอ้พวกฮอสแมนที่มันมีกันเจ็ดคนแล้วก็เถียงคุยเหี้ยหาอะไรกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยดีกว่าฝั่งนี้แน่นอนดูแล้วแบบได้หายใจอ่ะอีกฝั่งหนึ่งแม่งพูดเยอะจนแบบโห กูไม่มีเวลาที่จะที่จะหายใจเลย อีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างมีปัญหากับหนังเรื่องนี้นะคือพวกงานสร้างต่างๆงานพวกฉากพวกเสื้อผ้าหน้าผมตัวละครเนี่ย มีปัญหามาก คุณเชื่อไหมหนังเรื่องนี้แม่งมีคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำอะ เยอะมาก แจ็คเก็ตแบบเดียวกันอะคล้ายๆกันเดี๋ยวตัวละครนี้ใส่สักพักผู้ร้ายใส่เดี๋ยวตัวละครนี้ใส่ตัวละครโน้นใส่ตัวละครนี้ใส่คือ ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามึงถ้ามึงจะ setting ตัวละครแบบนี้ให้เป็นคนแบบนี้มึงก็ต้องแบบเอาเสื้อผ้าให้มันชัดว่ามันเป็นคนยังไงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เสื้อผ้าของตัวละครหนึ่งไม่ปรากฏอยู่กับตัวอีกตัวละครหนึ่งได้แปลว่ามึง set up ตัวละครไม่ดีแล้วไอ้ทีมเสื้อผ้ามึงไม่ดีแล้วมึงไม่ดีพอแล้วที่จะทำให้ตัวละครแต่ละตัวมันโดดเด่นขึ้นมาได้แล้วก็เป็นปัญหาของหนังทั้งเรื่องที่ตัวละครมันไม่มีใครโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจนว่ามึงเป็นคนยังไงทุกอย่างมันแบนไปหมดทุกอย่างมันกลืนไปหมดงานสร้างในแชร์ของฉากหลังของนู่นของนั่นของนี่และที่เดือดด่าที่สุดในเรื่องนี้นะคือ moment ตอนจบ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาอยากให้เรารู้สึกอะไร ไอ้ final สุดท้ายของมันอ่ะไอ้ final ตอนแบบฉากไคลแม็กซ์ของมันผมไม่แน่ใจว่าว่าเขาต้องการให้ ให้คนดูรู้สึก ตื่นเต้นหรือรู้สึกบ้าบอหรือรู้สึกอะไรมันมันดูตลกไปซะทั้งหมดอ่ะ งานสร้างมันดูตลกในเชิงเหตุผลมันดูตลกไปซะทั้งหมดเอามึงยืนมึงอธิบายแล้ว มึงอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนที่ดูมายากลมึงดูแต่ขณะเดียวกันแล้วคนที่ดูมายากลมันไม่ได้ดูหนังมาทั้งเรื่องแล้วมันจะเข้าใจที่มึงพูดเหรอวะมันจะเข้าใจที่มึงบอกเหรอวะมันไม่ได้ตามแบบที่กูตามมามันจะเก็ตเหรอวะแล้วแล้วแล้วทำไมสองคนนี้มามาอยู่กับคนนี้เอ้าแล้ว แล้ว มันเกิดอะไรคือมันรู้สึกว่าเหมือนเราไม่ได้ดูหนังอีกแล้วอ่ะเนี่ยมันมันเหมือนกับเราเราดูแบบ แบบสกิทตลกตลกที่แบบเป็นงานแบบงานสร้างกากาเหตุผลไม่ต้องมีเหมือนดูชิงร้อยชิงล้านที่แบบฮะหรอใช่หรือมึงละครไทยที่แบบเฮ้ยผมเป็นร้อยตำรวจโทปลอมตัวมาที่ใครก็ไม่รู้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็จัดการปัญหาทุกอย่างได้คือมันมันดูไม่น่าเชื่อถือมันดูประหลาดมันดูแปลกพิกลไปซะทั้งหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่า ย้ำมันอีกทีว่ามันอาจจะเหมาะสำหรับใครที่ชอบมายากลมากๆชอบดูมายากลมากๆชอบแบบอะไรแบบนี้มากๆโดยที่สามารถมองข้ามสิ่งอื่นในเรื่องนี้ไปได้ เพราะถ้าคุณทำไม่ได้อะ หนังเรื่องนี้มันก็จะมีปัญหากับคุณมากๆแต่ก็ย้ำอีกทีว่า เมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องของทริคเมื่อไหร่ที่เป็นเรื่องของมายากลเมื่อไหร่ที่เขามีฉากเกี่ยวกับมายากล ผมว่ามันโอเคอยู่มัน genius อยู่เฉพาะองค์ที่หนึ่งของเรื่องอ่ะผมชอบมากผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันหลอกผมได้องค์สองก็ดูเพลิดเพลินตาองค์สามก็อ่ะพอประคองไปได้ไม่ได้ดีมากไม่ได้แย่มาก เพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วอ่ะ Now You See Me Now You Don't ก็คงเป็นหนังที่ต้องบอกว่าว่างก็ดูอาจจะไม่ถึงขั้นว่าบอกโหแบบต้องรีบไปดูอะไรขนาดนั้นพอมีเวลาเหลือพอลุยได้ก็ดูได้ไม่ได้เสียหายอะไร ประมาณนั้นละกันสำหรับสำหรับหนังภาคนี้นะ ส่วนที่ใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวผมจะตอบให้ในในไลฟ์ตอนนี้เลยนะครับแต่ว่าขออย่างเดียวคืออย่า spoil นะถ้า spoil มากไปก็อาจจะตอบให้ไม่ได้นะครับอ่ะ แล้วก็ ขอบคุณคุณมะนาวนะครับสำหรับสามร้อยสี่สิบเก้าบาทโอ้ขอบคุณมากๆครับที่ช่วยเหลือตีลังกาดูหนังนะโอเคผมขอกินน้ำนิดนึงเดี๋ยวเราคุยในช่องแตทช่องแตทช่องแชทกันต่อช่องแตทแล้ว เออ คุณเมคทูเมคบอกบอกว่าแสดงว่าเราคาดหวังไปที่การดูงานในเรื่องคือสมหวังอย่างอื่นคือออกทะเล ผมว่าโอเคขึ้น ผมว่าโอเคขึ้น ไอ้ยิบย่อยหรืออันใหญ่อ่ะมันก็มันก็โอเคคือถ้าแบบพยายามจะตัดดราม่าออกพยายามจะลบสมองกับ story ที่มันคุยนะแล้วมองแต่ magic ในการนำเสนอผมว่าโอเคไม่ได้แย่เออและน่าจะเป็นหนังที่ ถูกตัดลง TikTok แล้วจะทำให้คนรู้สึกว่าอยากดูถ้าเอาตัด trick แต่ละอันนะไปลง TikTok นะผมว่าคนอยากดูหนัง แล้วก็จะเป็นฉากที่น่าจดจำแล้วพอมาดูหนังจริงก็จะรู้สึกผิดหวัง <laughs> เพราะว่าพอหนังจริงมันมีองค์ประกอบอื่นด้วยไง เออโรซัม เออคุณโฟบอกว่า feel แบบนักร้อง entertain คนดูไม่เก่งเล่นมุกแป๊กแต่ร้องเพลงพอแล้วก็โคตร work อ่ะเป็น feel feel ประมาณนั้นแต่เรื่องนี้ต้องบอกว่ามึงก็ขยัน entertain กูมากคอยขยันเล่นมุกมากขยันพูดมาก เพราะว่ามันไม่สามารถจะเล่นมายากลตลอดเวลาได้ไงมันก็ต้องมีช่วงที่แบบคุยอ่ะมันบางอันมันก็ไม่ work อ่ะเออ คุณเอโมบอกโรสมันไพแสดงดีไหมครับเรื่องนี้ ต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดละกัน โดดเด่นที่สุดในเรื่องและดูพยายามที่สุดในเรื่อง มีการพูดติดสำเนียงที่ตัวละครอื่นเขาไม่ติดกัน คือเธอเป็นคนอังกฤษอะครับ เธอไม่ต้องพูด เธอไม่ได้พูดสำเนียงนี้แน่ๆ แต่เธอก็พัฒนาให้ตัวละครมันพูดสำเนียงนี้ ซึ่งก็ทำได้ทำได้แตกต่าง ดูว่าพยายามทำอะไรแล้วกัน แล้วก็ตัวละครมันก็จะมีแง่มุม มีความชิคอะไรบางอย่าง มีซีนอะไรบางอย่างที่โดดเด่นขึ้นมา แต่อย่างที่บอก ผมเกลียด ผมเกลียดทีมเสื้อผ้าหนังเรื่องนี้มาก เพราะว่ามัน คือมึงต้องให้ตัวละครใส่เสื้อหนังสีดำวนกันกี่รอบวะ ไม่เข้าใจ ไม่ชอบอ่ะ คุณแว็กถามว่าดีกว่าภาคหนึ่งกับภาคสองไหมครับ ผมจำภาคหนึ่งกับภาคสองไม่ได้ครับ ขออภัย มันลืมไปแล้วจริงๆ มันหลายปีมากแล้วครับ ผมดูในโรงทุกภาคนะ คุณเมคทูเมคบอกองค์สามผมว่าหนังแฟรนไชส์นี้มีปัญหาทุกภาค ใช่ อันเนี้ยมีปัญหาเยอะเลยอ่ะ เออ คุณแม่บอกอ้ายมาเจ็ดคน เออ ตัวละครมันเยอะเกิน แล้วมันไม่แยกกันไปอ่ะ มันไปด้วยกันหมดอ่ะ คุณลองคิดหนังอย่าง Avenger Endgame แล้วทุกคนแม่งเดินทางไปไหนด้วยกันเป็นแบบเป็นร้อยๆคนแบบนั้นอ่ะ <laughs> แม่งตลกอ่ะ ดีกว่า Predator ไหมครับ ไม่ดีครับ Predator คือ the best ครับ ณ เวลานี้บอกเลย นะ คุณซาโรแบบ Endgame งั้นเหรอ ยังไงนะ ไม่เข้าใจคำถาม เออ คุณเมย์วันนี้ไปดู Running Man ดีกว่าครับ เออ เดี๋ยววัน Running Man ดูวัน วัน เอ่อ วันพฤหัสนะ เดี๋ยวดูมาให้นะครับ แฟนไม่ดูภาคสองไปดูรู้จะดูรู้เรื่องสนุกด้วยไหมครับ เออน่าจะได้นะ เพราะผมก็ก็ไม่ได้ดูภาคสองเหมือนกันครับ เออมันก็ผมใช่ดูผมจำภาคสองไม่ได้ แต่หนังก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่า recap นิดๆให้กับเราในสิ่งที่เราควรรู้นะ เออ เออ คุณอีโมบอกสภาพนี้ให้จีนแบกรายได้ละกันไม่ได้เงินผมแน่นอนนะ ก็ตามนั้น แต่บอกไว้ก่อนเมืองจีนนี่เขาจะเปิดตัว Now You See Me เขาบอกว่า สามสิบ ล้านนะครับ สามสิบ ล้าน เป็นการเปิดตัวที่สูงที่สุด สูงที่สุดเลย ในในในปีนี้ของหนังอเมริกัน มากกว่าซูเปอร์แมน มากกว่า Predator Predator เปิดแค่ เจ็ดจุดสี่ เจ็ดจุดห้า ล้านเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือน่าจะเปรี้ยง ถ้าเปรี้ยงก็คือเปรี้ยงที่จีน แต่ว่าก็ Lionsgate ก็ต้องการความเปรี้ยงครับ ปีนี้ Lionsgate หนักจริง หนักจริง ยังไม่กำไรสักเรื่องเลย ไม่รู้เรื่องนี้ทุนสร้างเท่าไหร่นะ แต่ก็น่าจะน่าจะเยอะอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะไปดูรอบสื่อของเอ่อ In the Into the Land สักอย่างหนังเดฟบาติต้านะครับ แต่ว่าบอกไว้ก่อนว่า จะเป็น มีรีวิวหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึง เพราะจะไปดูพร้อมกับ Good for You แล้วก็เอ่อโบโกเนียนะครับ เป็นดูเป็นสามเรื่อง เพราะว่าถ้าถ้าเลยไปถึงอาจจะเป็นวันวันวันพฤหัสเลยมันก็จะหนักไปว่ะว่านึกว่าถ้าวันพฤหัสเลยจะเป็นรีวิวหนังห้าเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูสภาพก่อน เดี๋ยวคิดอีกทีนึงก่อนว่าจะเอายังไง เพราะว่าห้าเรื่องถ้าเริ่มสองทุ่มมันก็อาจจะจบเที่ยงคืนได้นะ เออมันจะไหวหรือเปล่าอีกเรื่องนึง แต่เป้าอ่ะอยากจะรีวิววันพฤหัสทีเดียวเลยดีกว่านะครับก็อ่ะ ประมาณนี้ละกันแล้วก็วันศุกร์เดี๋ยวว่าอีกทีนึงแล้วกันคือวันศุกร์แม่ง แม่งอยากทำ tier list Predator แต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะปัญหาคือผมยังไม่มีเวลาดู Predator เลยอะนอกจากพิษคือมันต้องเริ่มดูใหม่หมดเลยไงเพราะมันจำไม่ได้แล้วไงเออ คือถ้าจะทำก็อาจจะต้องเป็นแบบเป็นคุย spoil Predator แต่ก็ไม่รู้จะคุย spoil Predator อะไรเนี่ยเมื่อหนังมันก็ตรงไปตรงมามาก เออยังยังยังหาแง่มุมวิธีคิดไม่ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวว่าอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวว่าอีกทีนึงแล้วกันเออเออเดี๋ยวขอคิดดูก่อนยังคิดไม่ออกเออวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับก็ขอบคุณทุกคนที่ตามมาขอบคุณทุกคนที่ซื้อของผ่าน Shopee ขอบคุณทุกคนที่ donate มาทาง คิว อาร์ Code donate มาทาง TipMe ขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกขอบคุณคุณมะนาวเอสด้วยนะครับที่ donate มาช่วยเหลือเราสามร้อยสี่สิบเก้าบาทโอ้โหเป็นพระคุณอย่างสูงมากๆไม่มีทุกท่านแน่นอนผมก็คงไม่มีวันนี้นะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงช่วยตีลังกาดูหนังได้มากๆนะครับวันนี้ผมดีจะตีลังกาดูหนังไปแล้วครับสวัสดีครับเจอเจอกันบ๊ายบาย เอ่อปีโมไปดูหนังบาติต้ากับลิชีใช่ไหมครับไปดูครับไปดูรอบสื่อพรุ่งนี้จัดแถวบ้านผมพอดี นะครับ เอ่อคุณเม็กบอกว่าบายครับสัปดาห์นี้ผมดู Running Man กับผีสาบครับลงมีแค่นี้ตัดมาตัดมายากลออกไปผมน่าจะดูเอ่อ เรื่อง Running Man กับ Love Song ที่โหวตมานะครับก็คือว่าง่ายวีคนี้นอกจาก Now You See Me แล้วเดี๋ยวจะมี เอ่อโบโคเนียแล้วก็มี Good Fortune ที่หลุดไปด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะวันพฤหัสแหละเออไม่อยากไลฟ์ติดกันสองวันเสียวเสียงพัง นะบายคุณอีโมครับบายทุกท่านเจอกันเด้อ